รวมยอดหมดคือ
ครับเครื่องปั่น
มีตัวรถ
ครับเครื่องปั่นได
เครื่องปั่น
10 กิโล ครับ
แล้วก็ตู้ลำโพง
ตู้ลำโพงหน้าหลัง
โครงรถแห่
กลางคนรถแห่
คือทั้งหมดเลย
ครับ
ออกงานได้เลย
ครับ
ตัวเลขทั้งหมด
ตก
แต่พอโทรศัพท์มาเขา YouTube
มีแต่ว่ากดปุ่มมั้ยวะ
เป็นพุ่มบอกว่า
ปุ่ม
โอ้ยเขาเศร้าใส่แล้วนี่
นั่น
ของพ่อเบิ่งได้บ้างนะครับ YouTube เบิ่งได้บ้างนะ
นี่กี่ได้
กลางมันท่านพอตีล่องเลยเงี้ยสิ
นะ ตัวไหนครับเบสครับ
เบ็ดล่างสองหม้อค่ะสองหม้อล่าง
เบสหนาไหมครับ
เบ็ดหน้าตัวที่สอง
ตัวที่สองเอามาเลย
เข้าบ่ได้เด้อน่ะ
เขาได้ไอ้เบิ้งดีๆครับ เอาสามขาเอาขาที่สามลงแต่รางครับอยู่ข้างกัน
อันนั้นตัว
ครับอยู่ข้างกัน
อันนั้น
อยู่ข้างกันมันจะเลือนป่ะครับ
เรืออันเรือ
ครับเรือตัว
เอา
อันนั้นสายลำโพง
เสียบขามมาครับเสียบขามมาอีกข้างหนึ่ง ได้ปะเนาะ
ขึ้นบนมันบ่ครับที่น่ะ
เดี๋ยวผมไปเบิ้งให้
นี่ขึ้นแล้วช่องนี้
ใช่ครับ ขอทางนะครับ ใช้พี่เสียบใส่
นี่บ่
อันนี้
ครับ
หนึ่งอันนี้สองอันป่ะครับนี่หนึ่ง
ครับสอง
นี่สองมันจะมีอย่างละสอง
ครับ
นะครับ ไอเสียบเลขหนึ่งอีกเทียหนึ่งเส้นนี้เสียบเลขหนึ่ง
โอเค เอาตัวนี้เข้าเนาะ
เบิ้งขามันครับแม่นครับ เสียบเลขสองป่ะเนี่ย
เอาเข้าสองเลย
แม่นครับ กลางหลังเลขหกแหลมหลังเลขเจ็ด อันนี้ครับ
แหลมหลังเลขเจ็ด อ๋อนี่ได้ครับหมอแหลม
แม่นครับอีกฝั่งหนึ่งเด้พี่ แม่นบ่อีกฝั่งหนึ่งแหลมหลังมา
ครับ
ครับ
อันนี้
เนี่ยพี่ท่านได้เสียบอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ พ่อเปิดแห้งปานนี้ป่ะครับย่ำเลย
บ่
บ่เครื่องเจ้าเครื่องเลย
<laughs> เครื่องตัวเครื่อง
ครับเข้าใจอยู่เครื่องเจ้าเครื่อง
เพิ่นบ่ใครเปิดแห้งหรอก
นี่นะยอดว่าเพิ่นเข้ารถว่า
บ่
กล้องรถมันเสียงเครื่องเจ้าเครื่อง
อ
<laughs>
ก่อนน่ะมัน
ยากให้มัน
เบียดกลางก็บ่ดังกว่านี้
ดัง อยากจะดังเบียดน่ะม่วนดีวะ
นุ่มดี
ดูตุ้มนุ่มดีไหมวะพวกนี้
แบบตอนนี้ป่ะครับ
นุ่มดีแท้เลย
ตอนนี้นุ่มดี
ต อนว่างนึงหั่นน่ะม่วนดีวะเสียงไกลดี
มันจะเสียงไกล พญาออดลุงออด
ได้ยินฮอด
อ๋อ
น่ะ
พุ่นเด้
จะฟังเสียงออก
ดังดีด้วย
ใช่ล่ะใช่ล่ะครับ
เนี่ยนี่ละ
แน่ๆเนี่ยอยู่นี่แหละ
นี่ละ
เดี๋ยวไปถามก่อน
เฮ้ยเบียง
พ่อเป็นได้ครับ
เป็นเสียงมัน
เป็นได้ครับเสียงนี่
โอ้ใส่ได้อยู่
ใส่ได้เห็นป่ะครับ
เสียงแบบนี้อุ้มไปไกลเนี่ย อุ้มตัวไกล
เออ
เบียด
เสียงมันกลมมันบ่แหลมเกินนะ
น่ะ อ๋อมันกลมกล่อมป่ะครับ
มันกลมก็มันที่อุ้มไปตกไกลๆว่ะ
โอ้ <laughs> ใช้ได้ไหมครับผ่าน
ใช้ได้อยู่ ใช้ได้ เออผ่านอยู่
เรา อยากทำด้วยเสียงไหมกันอยากไปเว้าใกล้ตู้ท่านน่ะวันนี้น่ะเราอยากฟังนก
เออ
ไม่ประตันไม่ประตันได้ให้
<laughs>
ไม้มาให้จูน
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับพ่อ
ครับอยู่ที่บ้านหอยตำบลนนดมอำเภอชุมแพครับ
จังหวัด
จังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่น
ครับ
วันนี้ทำรถแห่ใหม่
ทำรถแห่ใหม่อีมิ
ทำใหม่
นิบัส
โอ้มินิบัสแบบกระบะแต่ว่าไม่ใช่กระบะ
ครับ แบบกระบะ เดี๋ยวไม่ใช่กระบะ
เป็นรถแวน
ครับ
เอารถแวนพ่อเอารถแวนมาทำรถแห่
เอาแวนมาทำรถแห่
<laughs> เพิ่งเคยเห็นครับเอารถแวนมาตัดหลังคาใช่ไหมพ่อ
ครับ ก็
ตัดหลังคาทิ้งเลย
ทิ้งเลย
เออแล้ว
เรียกไข่ขี้เกียจกันวอเลียง
ก็เกี่ยว
ครับ
แล้วก็เอามาทำรถแห่เอาพาดูหน่อยครับ
พาไปดู
พาไปดูหนะครับ
เดี๋ยวไปดู
รถแห่
น้ำกดมา
จะมีตู้เสียงกลาง
ครับ
3 ใบ
กลางข้างหน้า3 ใบ
ข้างหน้า3
ครับ
ฮอน1
ครับฮอนหนึ่ง
เป็นตู
เป็นตัวฮอนโหลด
้เนี่ยไปมายังไงครับ
ตู้ฮอนโหลด
ตู้คือใช้มา
มาจากชัยภูมิครับ
จากชัยภูมิเดี๋ยวหันดูกล้องด้วยครับหันดูกล้องด้วยเอ้ยอย่าไปเห็นจากความร้อน
ครับ มาอุตสาวะมาจากชัยภูมิครับ
<laughs> คือใช้พ่อใช้ตู้เนี่ยมานานแล้ว
ครับ ครับ
ก็เลยเอามาขึ้นรถ
ครับ1 ปี
อ๋อ เป็นปีแล้ว
ปีเดียว
ปีแล้ว
ครับ
ดอกก็ซื้อมาใส่เอง
ดอก ครับใส่เอง
เสียงแหลมก็ซื้อมาใส่เอง
แหลงมาใส่เอง
โอ้ เป็นดอกอะไรครับ
ไอ้750หน้า3ตอง8 3เป็น6ดอกแหลมทั้งหน้า6
มี 750 3 ดอก
ครับ 3ครับตอง8
ตอง8 3 ดอก
ตอง8 3ดอก
แล้วก็เสียงกลางดอกอะไรพ่อ
กลางดอกไอ้ S 300 300 S
อ๋อ 300S
12ครับฮอนโดด
โอ้ครับคือผมเปิดเมื่อกี้นี่ไฟปิ๊บปิ๊บเน็ตเดียวเอง
ครับ
ดังโคตรแรงเลย
ดังครับมันไม่เบิด
<laughs> ของใหม่
มันไม่เบิด
<laughs> มันใหม่หมด
ครับ
ของใหม่ครับไม่ใช่ไหม่หมดของใหม่
ครับ เบียดหน้า6ใบครับเบียดหลัง8ใบ
เบ สหน้าดอกอะไรครับ
ดอก P 650
อ๋อ650
ครับ650ก็
ดอกราคากี่บาทครับทุกวันนี้
เข้าใจ ก็ทุกวันนี้ก็มันตก2,800
2,800 2,000 ปลายๆ
ครับ ครับ2,000ปลายเมื่อกี้มัน3,200นะ
อ๋อครับ แต่ไม่หอด4,000พุ่นเนาะ
4,200
โอ้ต่อยบ่ได้เลย
ครับ
<laughs> แพงโพด
น้ำไปเตี้ย
อ่ะด้านข้าง
ครับ
นี่
ก็เราท้ายด้านข้างแน่นอน
วันนี้ฝนตกครับก็เลยอยู่ในบริเวณบ้านแต่ตอนนี้แดดออกแล้ว
บ้านสถานที่ก็ไม่เหมาะ
สถานที่ก็ไม่เป็นไรครับอันนี้เขาเรียกตู้อะไรครับ
โอ้มันเป็น ของอาจารย์สมนึกนะครับอาจารย์สมนึก น้อยอุบลของขอนแก่นครับ
จังหวัดขอนแก่นเรา
ครับจังหวัดขอนแก่นบ้านโนนทัน
อ๋อ
เราทำแบบนี้มาตลอด
อ๋อ
เสียงดังกระหึ่มดี
ครับ ส่วน
เป็นหม้อครับหม้อ
เครื่องอยู่ด้านหน้าครับพี่ถ้าเห็นเครื่องนะครับ
ครับ
นี่ด้านในครับจะมีเครื่อง เข้าไปเลยพี่เข้าไปเลย นี่จะเป็นรถแวนนะครับนี่เห็นไหมจะเป็นสี่ประตูครับ
ครับอีมินิบัสนะครับ
<laughs> เป็นสี่ประตูนะครับก็
ครับ
ตอนแรกผมนึกว่า ตัด อันนี้ทิ้งที่ไหนได้เอ้า รถอันนี้ตัวนี่
ครับ
นี่ครับก็จะมี
หม้อเบียดหลังนะครับเบียด8ใบใส่
เบสหลัง
KS Audio ของไอ้ช่างต้ง101
KS Audio
ครับแล้วก็เบียดหน้า
เบสหน้า
6ใบใส่ของทับ
ครับ
9,200 ครับ
9,200
9,200 แล้วก็
เสียงกลาง
กลาง4 channel ของ FA
อ๋อ FA
ครับ
ครับ
แล้วก็เสียงแหลมเสียง
เสียงแหลมเป็น
ครับเสียงแหลมเสียงฮอน
สี่ channel เหมือนเดิม
กับ4 channel เหมือนเดิม
อ๋อ แล้วก็วันนี้ติดตั้งคอร์สเป็นไงบ้างครับ
ติดตั้งครอบก็ โอ้เสียงดีก็เก่าครับ ครับเสียงดีก็เก่า
<laughs> เดี๋ยวเราค่อยสรุป
ครับ
มาดู ด้านหลังพ่อพาดูด้านหลังนะครับ
ดูตู้หลัง
ไม่ต้องเอาใส่เครื่องปั่น
โอ้โหยังกันยังไง
<laughs> มาด้านหลังนี่ครับด้านหลังจะเห็นหน้าตู้นะครับ
ครับ
อ๋อเดี๋ยว
เห็นนะจะได้เห็นเบอร์โทรเนาะ
ดึงออกครับดึงออก
เอาออกมาแบบนี้ นี่เปิดได้ครับเปิดได้
ครับเป็นอีมินิบาร์เป็นอีมินิบาร์
นี่ เปิดตูดครับไม่ใช่เปิดได้เปิดตูด นี่คือหน้าตู้เบสเนาะก็
ตัวเบสครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นตู้แบบนี้
ครับออเดอร์4ครับ
แต่เป็นสีดำ
เบสออเดอร์4 8ใบ
อันนี้ก็จะมีฮอน
ครับฮอน
อันนี้เป็นตู้กลางเนาะ
ครับตัวกลาง
ตู้กลางก็จะมี750ใช่ไหมครับ
503
นี่แอบไว้ดิ
แล้วก็มีตอง8 3
ต้อง83อีกดอกหนึงอยู่หลังฮอน
ครับ
แล้วก็เสียงกลาง
เป็น 6 ดอกเสียงกลางก็ S 300ครับ
300
300 S
S
ของ P
ครับ อ๋อเสียงเบสก็
ครับเบียดก็650
650ทั้งหมดเลย
ครับ
โอ้หนักแน่น
8 ตัว8ดอก ของใหม่เบิด
ครับถ้าเกิดเดี๋ยวปิดนี่อันนี้ท้ายปิดได้ครับ นี่
ถ้าติดต่อ
เดี๋ยวถ้าติดต่อ
เบอร์โทรอยู่ทางเด้อ
เบอร์โทรอยู่นี่เบอร์โทรครับเบอร์โทร
มันบ่เห็นครับ
มันแดด
0877929345
เห็นแล้ว
อันนี้รับงานขอนแก่นครับในจังหวัดขอนแก่น
อำเภอชุมแพครับจังหวัดขอนแก่น
แถวอำเภอชุมแพไม่ออกไปไกลหรอครับ
ครับอยู่ในเขตนี้แหละครับ
นี่ได้หนีงานเต็มแล้วครับ เอาบ่ก็บ่หวาดบ่ไหวแล้ว <laughs> พี่ถอยไกลๆ
ขอให้เสียงมันได้อาจารย์บดขอให้เสียงมันได้
ก็ เดี๋ยวเรา เอาสมมุติว่าถ้าท่านผู้ชมอยากได้โครงรถแห่แบบเนี้ย โครงรถแห่แบบเนี้ย
ก็ติดต่อจากอาจารย์บดแล้วก็มาหา พ่อเตียง
เออไม่
เตียงเสียงศิลป์
พ่อไอ พอจะบอกงบประมาณได้ไหมครับ
โอ้ได้ครับ
นะประมาณเท่าไหร่ครับถ้าเกิดคนดูอยากได้เขาต้องใช้เงินเท่าไหร่
ครับ ถ้า ครับ ครับถ้าทำแบบนี้ก็90,000นะครับ
90,000
ครับถ้ามี โลโก้หุ้มหัวรถก็120,000
120,000
ครับ
อ๋อ
ไม่รวมรถนะไม่รวมรถ
แล้วถ้าเกิด เป็นรถเลยตัวเลขคร่าวๆทั้งลำโพงไม่เคยไล่ใช่ไหมครับ
ตัว ไล่ครับมือเช้าได้ไล่แล้ว ครับ
เท่าไหร่ครับ
มือเช้าได้ไล่แล้วมัน
ดูกล้องครับดูกล้อง
ครับ รวมยอดบททั้งหม้อทั้งที่ไล่มาเนี่ยมันตก
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ครับ
รวมยอดหมดคือ
ครับเคียงปั่น
มีตัวรถ
ครับเคียงปั่นได
เครื่องปั่น
10 กิโล ครับ
แล้วก็ตู้ลำโพง
ตู้ลำโพงหน้าหลัง
โครงรถแห่
กลางคอลเฮีย
คือทั้งหมดเลย
ครับ
ออกงานได้เลย
ครับ
ตัวเลขทั้งหมด
ตก600,000ครับ600,000พอดี
600,000 บาท
600,000 พอดีครับ
พอดี ก็มีบวกลบนิดหน่อย
พร้อมเปิด
พร้อมเปิดเลยนะครับ
ครับ เปิดใช้งาน
ก็ใครอยากได้รถแห่ก็ถือเงินต้องมีเงินสดไว้600,000นะครับ
ครับ
ของเล่นคนมีตังค์นะ
<laughs>
<laughs> มีเงินเฮ็ดว่าได้600,000
อาจารย์บดเพิ่นว่าบ่มีเงินเฮ็ดบ่ได้นั่น
ขนาด เอารถเก่ามาทำเนาะก็ยังงบประมาณไปตั้ง600,000
อาศัยพวงมาลัยพาวเวอร์อาจารย์บด
โอ
มันเลี้ยวง่ายไปง่ายฝาทองมันไม่ได้เผาหัว
้ อ๋อ ทำคือทำรถให้พร้อมใช้งานใช่ไหมครับ
ครับพร้อมใช้งาน
ก็ประมาณนี้อ่ะติดตั้งคอร์สแล้วเป็นไงครับ
ติดตั้งคอร์ดก็
ฟั งแล้ว
เราเลยเนาะ
ก่อนทำ
ก่อนทำ ก่อนทำก็มันก็มีเสียงไม่เพราะนะครับเสียงไม่แห้งเสียงไม่แห้งนะเสียงไม่ดี
เสียงไม่เพราะ เสียงเบา
เสียงเบา
เสียงอย่างยกตัวอย่างเสียงเบส
พอดี ครับเสียงเบสเสียงกลาง
เสียงเบสมันจะไม่แน่นใช่ไหมครับ
ครับเสียงโลมันไม่พุ่ง
มันไม่พุ่ง
เสียงแหลมมันไม่เพราะหรอไป ครับ
เอาฟังรวมๆแล้วมันไม่สมกับเงิน600,000เลย
ครับ ครับ พอดีได้เครื่องปรุงของอาจารย์โบท
<laughs> ครับ
โอดิโอสารคามมาปรุงก็ รู้สึกว่าพี่น้องก็ยกโป้ให้อยู่นะครับ
เดี๋ยวคนมาดู
ครับคนมาดู
ท่านผู้ชมยกนิ้วให้
ครับ
<laughs>
ถ้าเบื้องย่างคักบุญละอาทิตย์หนึ่งนะครับอาจารย์บดเพิ่นว่างบ่ว่างนะครับช่วงนี้เพิ่นว่างมาผู้เดียวกินแขน
เอาเดี๋ยวแขนงานหลายให้
ครับ กับงานหลายครับเนี่ย
<laughs> ก็ พอติดตั้งเสร็จแล้วเสียงเบสดังขึ้นใช่ไหมครับ
ครับเสียงเบียดดังขึ้น
ดังแรงมากแค่ไหนครับ
เสียงโลเสียงกลางก็แน่นแน่นแล้วก็ฟังง่ายว่าพูดกันในรู้เรื่องนะครับ
พูด ฟังดังแรงแต่พูดกันรู้เรื่อง
ครับพูดกันรู้เรื่อง
อ๋อ แสดงว่าดีขึ้น
มันนิ่ม ครับมันนิ่มมันดีขึ้นนะครับ
อ๋อ ฟังดูดีมีสไตล์
ฟังดูดีมีสไตล์
เกินเงิน600,000แล้ว
<laughs> คิดว่าเกินครับคิดว่าเกิน
อ๋อครับ
ครับพี่น้องนะครับไม่ใช่แต่พ่อพูดนะครับพี่น้องก็ดูนะครับดูเสียงก็รู้จักว่าดีนะครับดีกว่าเก่าเท่าตัวครับ
อ๋อ เท่าตัวเลย
ครับเท่าตัวเสียงระบบเสียง
อ๋อ ขนาดเราไม่ได้
ครับ
ลงทุนอะไรนะเราก็ใช้ของที่มีนะครับ
ครับแต่ของที่มีของที่เรามีไว้ก่อน
ไม่ ไม่ได้ซื้อใหม่หมด
ครับ
อ๋อใช่ไหมครับเสียงจะดีขึ้นอยู่กับคอสใช่ไหมครับ
ขึ้นอยู่กับคอร์ส
<laughs> ตู้อะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
<laughs> ครับขึ้นอยู่กับคอร์สนะครับอาจารย์โบ๊ทโอดิโอสารคามนะครับ
เออ อ๋อ
แกบุกผลมาอย่างเดียวนะครับ
อันนี้จับมือนะครับไม่ได้ ผมไม่ได้บอกให้พูดใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> อันนี้ของจริง
ครับของจริงครับ
ของจริงถ้าพ่อ ถ้าของจริงขอให้ถูกเลขทั้งสองคนนะครับลุง
ครับจากพ่อวันนี้แหละจากพ่อจาก6 ล้านนี่แหละครับอาจารย์โบ๊ทนะ
เออ 6 ล้านนะครับ
ครับครับผม
โอเคครับ
ครับ
งั้นขอบคุณครับพ่อ
ครับ
ครับ โอเคพี่ โอ้ยาวเลยเห็นป่ะครับ โอ้10 นาที